สวัสดี test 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 ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินแล้วใช่ไหม วันนี้ผมมา มาเล่น beyblade กัน ไป มาเล่นกันนะครับ เริ่มเริ่มตั้งแต่ที่ชุดอัน แป๊บหนึ่งครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวสีแดงตัวนี้นะ มาในที่ชุดอันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิปยาวนะ มา จุดกูชุด โอ้ย ก็แมวก็หยุดหมุนแล้วอ่ะ โอ้ติดเลยวะ ไอไม่มีกล้องที่ถ่ายที่มันดีเลยอ่ะ อืมตรงไหน ที่มันดีๆ อ่ะ เนี่ยผมจะถ่ายแบบเนี้ย แต่มันทำไม่ได้ ทำไงดีอ่ะผู้ชม อันนี้ก็ไม่ได้ เอ้ย มันไม่ได้อะโอ้คุณผู้ชม เนี่ยผมตั้งให้เป็นอย่างเงี้ยแต่ผมมัน มันไม่มีที่ มัน อ๋อรู้แล้วโอเค ผมรู้แล้ว ผมมองเขาดีกว่า เห็นยัง โอเค มา เอาใหม่นะตอนแรกไม่รู้เห็นตัวเบสนะ นี่ผมจะใช้ตัวชุดตัวนี้ ตัวนี้ก่อนเลย เห็นกันไหมเนี่ย มาดูความแรงกัน เอ๊ะมันจะเห็นจริงไหมเดี๋ยวมันมันมันเบอร์เบอร์วะ อ่าเออเหมือนต้องสับตกเลย อ่ะคราวนี้นะ มา three two one go shoot เนี่ยแป๊บเดียวก็หยุดหมุนแล้วแสงอันนี้อันนี้มันไม่ค่อยดีราคาห้าบาทสิบบาทแล้วมั้งผมว่าเนี่ย มามาหลักที่หลอกหลักร้อยมั้ง ตัวใช้ตัวเดิมนะ แต่ที่ชุดผมเปลี่ยน เอาละทีนี้แหละแรงแน่นอน นี่ก็จะเป็นเงี้ย three two one go shoot เฮ้ย ดีดีดี โอเค ช่วยอีกครั้งนึงนะครับ ขอคุยอีกรอบหนึ่ง มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแข่งกันละ ผมสัญญาไปไว้ ที ทู วัน go shoot โอเค เริ่ม แข่งกันได้ ผมจะใช้ดัน ซอส เอ้ยผมหาที่ช่วยกันดีกว่า ผมผมจะใช้ผมจะใช้ดานซอสสู้กับวิสาดแอโร่ตัวไหนจะเด่งกว่ากัน มา ผมจะลง ลงสาย stamina ก่อนว่าเพราะมันไม่ค่อยชนอะไรเท่าไหร่ ที่ถูกวันโกชุด สายโจมตี ตัดสินในครั้งเดียวนะ โอ้ยมันมันกล่องโฟมตัวเล็กๆวะ อ้าย อ่ะ งั้นผมขอเปลี่ยนดีกว่ามันไม่ ค่อยเหมาะแล้วไหร่ สนามนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่โอ้ยวันนี้ก็ไม่เหมาะ โอ้ยสงสัยต้องใช้ระดับเดิมนะ ที่ผมชอบที่สุดก็เป็นดาร์ซอสสีดำ แต่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ คนทุกคนไม่เห็นตัวนี้ใช่ไหมอยากเห็นตัวนี้ลงใช่ไหมล่ะ มา ช่างผมจะไปกลายเป็น beyblade ไปแล้ว three two one go shoot นะอีกรอบนะให้ผมไม่ดูอีกรอบหนึ่ง three two one go shoot อ้าวดักเลย มันเหมือนเบิร์ดฟินิกซ์มากกว่า ชนทีเดียวพังเลย อ่ะสำหรับดาร์ซอสสีดำนะ ไปตัวต่อไปที่ผมจะชุด F Y ตัวใหม่ของผมตัวนี้ จะมันก็เป็น beyblade X นั่นแหละแต่มันก็มันพลาสติกมีเหล็กอยู่ข้างใน มา ก็ ใส่ชุดเข้าไป ตัวนี้ใส่ใช้ดีนะ มา three two one ผมต้องลงต่ำๆหน่อย three two one go shoot พับกล่องโฟมมันจะนิ่มๆมั้ยชนอะไรไม่ค่อยจะพังกันมั้งผมว่า มันก็กระชับดีมันก็ไม่ค่อยพัง ถ้าชนกับเด็กกับพังเรียบร้อยผมว่าแตกก่อน มา เอ้ยครั้งนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะ มา three two one go อ้าวล่วงมาเลยชูดแต่วันเนี้ยผมว่า three two one go shoot เอ้ยเป็นคนละ ไม่ทำอะไรเลยเบิร์ดละ อ่าต่อไปก็ตัวนี้ ตัวนี้จะคล้ายวิสายโลนะแต่โลโก้มันไม่ใช่มันเป็นเหมือนคล้ายๆนกฮูก ตัวนี้ก็ผมจะใช้เป็นบิด บิดแฟตนะมันคล้ายๆบิดแฟต อ่าบิดแฟตถูกแล้ว แล้วเชือกที่ผมใช้นะน่าจะเป็นแล้วเชือก สี่หกศูนย์ สีแดง โอเค มา ที่ทุกคนโกชิ อุ้ย ผมก็ชนศัตรูที่ยังปิวเลยน่ะเมื่อกี้ผมเมื่อกี้มัน โหโหแพ้ได้เลยมาแข่งเนี่ย น่าจะเป็นที่สนามมั้งเพราะผมไม่มีสนาม beyblade X ที่ผมชูดมามันไม่ใช่ของแท้หมดนะโอ้ยร่วง แตกเป็นมะม่วงว่ะ ที่ทุกคนโกชิ อ่ะแต่ผมจะชุด ดาสดาดา ไม่ใช่เอาไม่เอาดาส ผมจะชุดตัววิสาจะรวบเป็นหลักนะนั้นชุดไม่ให้เห็นเลย หลักที่หนึ่ง ชุดการยิง three two one go shoot อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ มารอบที่สองชุด three two one go shoot มันมีตัวนี้มันไม่ใช่สายโจมตีนะเป็นวิสายเราก็ต้อง บิดก็ต้องใช้บิด นี่แต่ผมให้ดูบิดกันแล้วเชือกที่ดู ตัวนี้ก็จะเป็นบิด นีเดิลน่าจะใช่นะ นิดหัวเป็นหัวแหลมอะ นิดนีเดิลน่าจะเป็นสายสเตมิน่านะผมก็ไม่รู้มัน แล้วเชือกที่ผมใช้ก็จะเป็นสี่หกศูนย์เหมือนกันเหมือนตัวสีแดงเลยอันนี้แต่อันนี้เป็นสีน้ำเงิน วิสาดลอสเอ้ยวิสาดเอโร่ไอ้เหี้ยแม่งเกือบไปลอสแล้วไอ้เหี้ยแม่งตายละเอ้ยโดนแบนแน่เลยผมพูดคำหยาบ ผมไม่พูดแล้ว สวัสดีครับเคมาก็เข้าไป อืมโอเคผมไม่พูดคำหยาบแล้วนะจะโดนแบนช่องผมปิวทำไงอ่ะ หรือสร้างผมก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ด้วย เอาละผมจากผม เอ ไอ จะผมจะเล่น beyblade ละ พูดขนาดนี้วะ คือทุกคนก็ไม่ถนัดอะ Three two one go shoot รอบที่สาม battle เก่า รอบนี้ผมก็ขอ battle เก่า ตัวนี้ ดอซอส นี่ อีชุดสองอันเลย ผมลงลงตัว ตัวพิศาจเอ้ยตัว นี่ก่อนวิสาจก่อนแอโร่ทีทุกมันโกชุด เฮ้ยผมจะชื่อเบาๆนะ เอ้ยผมไม่มีที่ชื่อสองอันน่ะผมมีอันเดียว เฮ้ย ตายแล้ว มาผมใช้ชุดตรงนี้มั้ง เปลี่ยนเปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมา โกชุด โอ้ยไม่ทันหมุนเลยพังแล้ว ลื่นอ่ะไม่พืชอ่ะ อืมสายมันดีนะ มันไม่มีวันรูดนะผมว่านะ อืม นี่ครับที่ก็จะไปที่ชุดอย่างเงี้ย เปลี่ยนตัวมั่งดีกว่า โอ้ยผมมีหกตัวเองอะที่ผมโชว์แล้ว ลองตัวนี้ก็แหละเล่นตัวนี้ก่อน หนักอีกโอ้ three two one go shoot ว่างเลย Apple Brain Apple Brain Three two one go shoot อ่ะงั้นดูผมไปเรื่อยๆกันนะแต่ผมเขาจะปิดคลิปอยู่แล้ว ให้ดูกันในทีนี้ three two one go shoot สนับสนุนให้เล่นของแท้นะครับ ที่ชูยังเป็นของปลอมเลยแต่ก็ลื่นนะมันใช้ดีมากเลย แบรนด์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา ใครอยากดู beyblade กันมาทางนี้เอ้ยหล่นวะ โอ้โหผมรู้ว่าหัก หักนี่ จบเลยนะ three two one go shoot โอ้ โอ้เอาเรื่อง ตัวนี้ผมไม่ได้ค่อยชุดนานนะ เป็นสายโจมตีก็ลองสายโจมตีอะ เดี๋ยวผมจะหลบดีวะนะ ขอสลับขอสลับบิดก่อน มา นี่ครับก็จะเป็นทางซ้อมเหมือนเดิม ตัวเดิมไม่เปลี่ยน แล้ววัวหาผมแล้วจะเปลี่ยน เฮ้ย ตอนนี้เวลาตีห้าหรือตีสี่เนี่ยมา three two one go shoot โอเค มาอีกรอบหนึ่ง three two one go shoot โอเค แล้วผมชูขั้นสุดท้ายกันเลยก่อนปิดคลิป ตัวที่ผมจะชูผมชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วแต่เป็นพลาสติกอะนะโชเบ้ ใครมีใครถ้าใครมีตัวนี้นะคอมเมนต์ไม่หน่อยนะผมจะได้รู้ ผมว่าเป็นเป็นตัวหายากนะแต่ไม่ใช่ของแท้นะ มาอ้าวลวกฉันพังแล้วมันกลัวยังทนโฟม เฮ้ยผมว่ามันหลุมแปลกๆ three two one go shoot เนี่ยผมหลุมมันติดเลยว่ะ ที่ทุกวันกูชุด โอ้เปิดเลยชวนชวนตัวเองฆ่าตัวตาย มาที่ทุกวันกูชุด เมื่อกี้โดนมือผมเลย เป็นไรวะเนี่ย ไม่ ไม่เป็นผม อย่าพังเลยผมไม่หวงเฟี้ยงทิ้งแม่งเลย เฮ้ยตูม